สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาเล่าตำนานเรื่องผีทหารญี่ปุ่น ที่ได้นำสมบัติไปฝังไว้ในถ้ำภูเขาทอง จังหวัดพัทลุง แล้วทำการสละชีวิตเพื่อเฝ้าสมบัตินี้ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอเล่าถึงตำนานลึกลับของดินแดนบ้านเกิดของเธอเอง เป็นเรื่องที่เล่าส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นค่ะ หมู่บ้านปากคลองนี้จะตั้งอยู่ใกล้กับวัดเขาอ้อ ที่หลายๆคนรู้จักกันดี เพราะวัดเขาอ้อมีลูกศิษย์ทั้งโจรและตำรวจ ดังนั้นไม่ว่าจะเสือหรือข้าราชการก็มักจะมาฝากตัวเป็นศิษย์กับพ่อท่านคล้าย ผู้ที่เป็นเสือก็จะอาศัยอยู่รวมกัน โดยพวกเสือก็จะไปอยู่ตามตีนถ้ำภูเขาทอง ในช่วงปีพ.ศ. 2453 มีการนำรถไฟเข้ามาใช้งานในครั้งแรก โดยได้มีการตัดเส้นทางรถไฟให้ผ่านจังหวัดพัทลุง ซึ่งเส้นทางนี้อยู่ใกล้กับภูเขาทอง ซึ่งการตัดเส้นทางผ่านเช่นนี้ เป็นการนำความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้านอีกด้วย ต่อมาในปี 2484 กองทัพญี่ปุ่นได้ยกทัพเข้าสู่ประเทศไทย และขึ้นฝั่งพร้อมกันถึง 7 จุด ก็คือสมุทรปราการ ประจวบ สุราษฎร์ ชุมพร นครศรี สงขลาและปัตตานี ซึ่งทางรัฐบาลไทยก็ได้ยอมให้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน โดยทหารญี่ปุ่นได้ลำเลียงทั้งอาวุธ เสบียง และสิ่งที่สำคัญก็คือสมบัติที่ยึดได้ตามหัวเมืองมาลายู นำมาสะสมกันมากขึ้นเรื่อยๆ เล่ากันปากต่อปากว่า ญี่ปุ่นมีทั้งทองและเงิน ใส่ขบวนรถไฟมาหลายโบกี้ จนมาถึงในปี 2488 ประเทศญี่ปุ่นได้ยกธงขาวประกาศยอมแพ้สงครามในครั้งนี้ ดังนั้นผู้ทหารที่อยู่ต่างแดนในที่ต่างๆ ได้มีการปลิดชีพตัวเองโดยวิธีการคว้านท้องไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งในประเทศไทยของเราเอง เมื่อทหารญี่ปุ่นรับรู้ถึงการยอมแพ้ จึงต้องหาสถานที่ปลอดภัยเอาไว้เก็บสมบัติ ทั้งทองทั้งเงิน พวกเขาเลือกภูเขาทองเป็นที่เก็บสมบัติ พวกทหารญี่ปุ่นกลุ่มนี้ได้มีการลำเลียงสมบัติ ทั้งทองคำแท่ง และสมบัติอื่นๆ เข้าไปในเขตพัทลุงทันที ตัวถ้ำภูเขาทองเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ช่องทางเข้าออกไม่ได้มีความลำบากแต่อย่างใด สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว พอสมบัติชิ้นสุดท้ายได้เข้าไปอยู่ในถ้ำเรียบร้อยแล้ว ทหารญี่ปุ่นได้ทำการระเบิดปิดปากถ้ำขังตัวเองเอาไว้ในถ้ำและทำการปลิดชีพของตัวเอง ให้กลายเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เป็นผีคอยเฝ้าทรัพย์สมบัติอยู่ในถ้ำ เรื่องราวความสยองที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ มีผู้คนที่พยายามจะมาขุดหาสมบัติ ได้ทำการระเบิดหินตรงปากทางเข้าถ้ำแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะตัวหินมีน้ำหนักมากเกินไป ในขณะเดียวกันที่ตรงนั้นก็มีสำนักสงฆ์อยู่ และเริ่มเจริญจนขยายอาณาเขตกลายเป็นวัดทำให้ใครที่จะเข้าไปขุดปากทางเข้าถ้ำทำได้ยากมากขึ้น มีชาวบ้านได้เอาร่างทรง และอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมเข้ามาดู เพื่อดูว่ามีทางเข้าถ้ำอื่นอีกหรือไม่ ได้บทสรุปมาว่า มีทางเข้าถ้ำแต่ต้องปีนขึ้นไปบนยอดภูเขา ซึ่งจะมีปล่องรูให้โรยตัวลงไปในถ้ำได้ เมื่อมีการสำรวจตามที่ร่างทรงบอก ปรากฏว่าปล่องทางเข้านั้นมีอยู่จริง แต่คนที่ลองเข้าไปก็ต้องพบกับผีทหารญี่ปุ่น ที่คอยยืนถือดาบซามูไรอยู่ในถ้ำด้วยแรงอาฆาตและความหวงแหนทรัพย์สมบัติทำให้ผีพวกนี้มีฤทธิ์มาก ไม่ต่างจากปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มีบางคนเข้าไปในถ้ำได้จริง แต่พวกเขาก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ติดอยู่ในถ้ำนั้นไปตลอดกาล สมัยที่ทหารญี่ปุ่นระเบิดขังตัวเองตายอยู่ในถ้ำใหม่ๆนั้น มีชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาติดกับเขาทองเล่าว่า ตอนตะวันโพล้เพล้เริ่มจะมืด ได้เก็บอุปกรณ์ทำนาต่างๆ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน พอเดินแบกจอบแบกพร้าผ่านตรงจุดที่เคยเป็นปากถ้ำก็ได้มองขึ้นไปตรงจุดนั้น เขาเห็นร่างทหารญี่ปุ่นหลายร่าง ทั้งนั่งทั้งยืน และที่จำได้ติดตาก็คือ มีร่างหนึ่ง มองมาที่เขา หน้าตาน่ากลัวมาก ตาโปนเหมือนจะหลุดออกจากเบ้า เท่านั้นแหละ เขารีบทิ้งจอบวิ่งกลับบ้านตัวปลิว มีเรื่องเล่าต่อมาอีกว่า เคยมีเณรองค์หนึ่ง ไหนว่าจบมาจากสำนักสายเขาอ้อ มั่นใจว่าตัวเองมีวิชาอาคมพอตัว อยากจะลองวิชาจะกำราบผีญี่ปุ่น จึงได้ปีนขึ้นไปที่ภูเขาทอง แล้วปีนลงปล่อง ชาวบ้านที่ไปด้วยก็นั่งรออยู่นาน แต่เณรองค์นั้นก็ไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลยเช่นกัน ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปเอาสมบัติที่ว่านั้นอีกเลย ทุกวันนี้สมบัติทหารญี่ปุ่นที่เขาทองนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป พร้อมกับเรื่องราวที่เริ่มจะหายไปกับคนยุคนั้น ที่ล้มหายตายจากกันไปเกือบหมดแล้ว จบเรื่องเล่าในวันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ